สืบเนื่องมาจากเคสนะคะที่ซอเพิ่งลงไปไม่นานมานี้ที่ลูกค้าต้องการนำฟันของคุณพ่อคุณแม่มาใส่ในล็อกเก็ตนะคะวันนี้มาอีกแล้วค่ะลูกค้าเหมือนจะเห็นคลิปนั้นแล้วตั้งใจมาให้ทางร้านอัดอะคริลิกกันน้ำไว้เพื่อเก็บรักษาผิวของตัว ฟันของคุณแม่นะคะนี้ไม่แน่ใจว่าของคุณแม่หรือคุณพ่อต้องขออภัยด้วย สำหรับนะคะฟันของแต่ละท่านซออยากจะซูมให้ลูกค้าดูแบบนี้นะคะ ฟันของแต่ละท่านซึ่งถือว่ามันเป็นพวกฟอสฟอรัสนะคะก็คือเหมือนโครงสร้างของกระดูกแคลเซียมในร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีความเปราะบางที่แตกต่างกันซูมดูดีๆนะคะด้านในจะเห็นเป็นรูกร่อนนะคะเยอะมาก ในเคสลักษณะแบบนี้นะคะถึงกับจะต้องให้ลูกค้านะคะทำทากาวแล้วก็บังคับให้ทาน้ำยาทาเล็บหรือว่าแลกเกอร์อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ตัวฟันนะคะมีการยึดเกาะแข็งตัวไม่แตกง่ายนะคะเคสนี้จริงๆลูกค้าไม่ได้ยากเลยลูกค้าเข้าใจแต่โดยดีนะคะแต่ว่าในบางเคสหรือบางกรณีที่ลูกค้าบางท่านที่อยากจะมาทำกับที่ร้านนะคะต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะสำหรับ ฟันที่ถูกเผาหรือถูกเป่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่โดนไฟมาแล้วนะคะมันจะยิ่งมีความเปราะบางมากกว่าฟันที่เราถอนฟันคุดตอนที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่นะคะดังนั้นขั้นตอนนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยจะต้องบังคับให้ลูกค้าทำนะคะหากลูกค้าคนไหนที่ไม่ประสงค์ที่จะทำเนี่ยลูกค้าต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าฟันของคุณถ้าแตกทางร้านจะไม่รับผิดชอบซอให้ดูนะคะมองใกล้ๆนะคะรูฟันเนี่ยเป็นผุๆเยอะมากเลยแต่พอเราเคลือบแล้วเนี่ยก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะก็ยังคงเป็นฟันอยู่เหมือนเดิมได้ความเพิ่มเติมคือเงาใสขึ้นมาแค่นั้นเองค่ะนี่ช่างก็เลยเลือกทรงเป็นทรงไข่ให้นะคะเก็บมาตามเชฟของลูกฟันให้ดูสวยงามท่านไหนอยากจะระบุให้ทำเป็นทรงอะไรก็บอกได้นะคะให้บริการได้ทุกทรงตามที่ลูกค้าชอบเลยนะคะสนใจกดปักหมุดทักหาเราผ่านโปรไฟล์ TikTok เลยค่ะ